เดินทางมาจากเมืองแขกอิตราเดียมันจะน่าจ๋า
ส่วนตัวเรา มีนามว่ามโนรม
อ๋อองค์ชายมโน
เดินทางมาจากเมืองจำป่านครพุลธาน
จำป่านคร
ส่วนตัวเรา มีนามว่าซียิมกุย เดินทางมาจากเมืองจีนพุลทาน
เมืองจริง
ส่วนตัวเรามีนามว่าชัยยัน เดินทางมาจากทางภาคเหนือพุลธานเอ๋ย
ภาคเหนือเจ้า
ส่วนตัวของเรามีนามว่ามังไล่เดินทางมาจากเมืองพม่าผุนจังไดล่ะ
จากเมืองพม่า ป
แม่นละ
สหาย
าด มิงกะลาบา
เอาละ มื้อนี้น่ะ พวกเฮาน่ะมาจากบ้านใดเมืองใดกันก็ตามสร้าง มื้อนี้เฮามาถึงเมืองสามนกันแล้วฝ่ากเข้าไปในเมืองในวังเดี๋ยวศาสตร์สิบ่ทันพิธีเลือกเนื้อคู่ซะเด้
อาจังสันบ่สหาย
ไป
ไปไปจังสันหรอปะสันเข้าไปกันทำปะ
ลามาบัดนี้ คิดฮอดเด อยากเห็นหน้า แต่บ่มีปัญญา ไปหาน้องอีกคือเก่า และย่านแฟนน้องเพิ่นเว้า ว่าทางอายนั่นบ่ดี ลางานกินดองมือนี้ พี่จอบเบิงน้ำตาไหล ให้สุขหลายเด้อนางพี่ขอ อวยพร น้อง งานกินดองของคนเคยรักขบวนขันหมากเขาแห่มาเป็นขโยงรถเก๋งคันโกเจ้าบ่าวนั้นก้าวเดินลง ดนตรีปีวงประโคมเสียงดังสนั่น เราแฟนเก่าได้แค่แอบดูกลัวคนเขารู้ว่าเราช้ำใจเหลือทนผู้แพ้อกหักต้องคอยหลบหน้าผู้คนกลัวเขาจะสมน้ำหน้าว่าไม่เจียม ตัว กลัวคนหูได้แต่แอบดูสองน้องตามกองกลมแล้วซองอยู่งานหมู่นั้นมองหันการ่วมงานน้ำตานั้นจากหลังย่ำใดเลี้ยวมองไปเห็นเขาเคียงคู่คนเขาอยู่เจ้าสาวสุขใสเจ้าบ่าวนั้นได้หอมแก้มแม่นาง มันปวดอุรานั่งเช็ดน้ำตาข้างฟ้าเฮือนหมู่หัวใจหดหูพี่คิดเห็นภาพความหลังไม่เคยได้คิดว่ารักของเราจะพัง คนมีเงินทั้งเงินทุงอุ้มใจเธอไป สุขกายสุขใจเด้อน้องสุขกายสุขใจเด้อน้องพี่ขออวยพรให้เจ้าทั้งคู่ให้เจ้าอยู่คู่กันเรื่อยๆจนเฒ่าแก่ชราอายวาสนาบ่ได้ห่วงงานน้องได้เพียงแอบมอง กับพอแล้วเออ
หลังจากเจ้าชายจากต่างเมืองทราบข่าวข้าวว่าวันทวนเจ็ดพญาสามนสิมีพิธีอภิเษกให้กับพระธิดาทั้งเจ็ดนาง ผู้ฟังเอ๋ย ตกมาในมือนี้เป็นมือนัดพัดหมายมีเจ้าชายไหลเมืองกะลังมาโฮมเต่า หวังมาเป็นเคยเจ้าสามนผู้ยิ่งใหญ่แท้หนอถึงเมืองไก่และไก่บ่มีได้หักอยู่เฉย ท้าวสามนยิ้มเปื่อยๆพร้อมมิ่งภรรยา นางมนท่าเมียหักก็ว่าดีใจแท้ให้สามนไปแก่ในคดีนิท่านต่อทางเจ้าพร้อมแล้วบอไปจ่าเว้าตอนนิท่านก่อนแล้วพอสามนเอ่ย
ละมาบัดนี้เด้อย่าแมว เมื่อนี้เป็นมือเต่าของเราผู้มาเยือน เกือบพอเดือนแต่เตรียมงานสู่ประการมีความ พร้อม แล้วชาวพาลามานอมรอดูจนแหน่งอัง ต่างเมืองนางลือลาย ลายไหลเข้าสู่สนาม
เห็นแล้วพวงหัวยามยามคือเพิ่นดีใจหลาย มีองค์ชายไหลมา จากต่างเมืองเด้อเป็นลอย
มนทาเอ๋ย ไผเดนอ สิได้เป็นเคยข่อย ทั้งเจ็ดคนให้เจ้า เบิง อีกบ่เฮิงสิได้ หูคอยดูไว้ ดอกซอยกันเอ้ย
ลูกของเฮาทอนั้นสิเป็นผู้เด้อตัดสิน ไผทวินเอาไผ แล้วแต่ใจ บ่มี เว้า
แล้วจวนเวลาแล้วเด้อเท่า ลูกของเฮาสิเลือกคู่ พวกอำมาตย์ยาชาอยู่ พระองค์ชายสุกรรม นำมา เข้า สู่ สนามสวยพ่องามโอ้ โอ้ โอ้ย โอ้ยนอโอ้ยนอเออเออเออ โอ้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  โอ้ย ละนาม บ้ามนท่าเอ้ย
อันใดเท่านี้
เมื่อนี้ พี่ช่างพ่อพระไทยเสียเหลือเกิน เตรียมงานมาเป็นเดือนแล้ว สิได้จัดงานอภิเษกสมรสให้พระธิดาทั้งเจ็ดปีนี่ดีใจหลายเดี๋ยวเดี๋ยวนี้พระน้องนาง
เสด็จพี่ ม่อมฉันนี่ก็ดีใจคือกัน
ดีใจคือกันว่าสันเถอะเนาะเอ๊แต่ว่าเมื่อนี้ก็ได้เลิกได้ย่ามแล้ว เวลานี่ก็ซ้ายเข้ามาแล้ว พี่เนี่ยอำมาตย์ขอดอำมาตย์หลอดนี่ไปตีข้องล่องเปล่าตามรอยเอ็ดเจ็ดหัวเมือง จนป่านนี้สิได้พิธีแล้ว อำมาตย์ขอดอำมาตย์หลอดยังบ่โผล่หน้าไม่พี่เห็นเลยนี่ไปจังไหนกันเหรอ
จักพากันไปเฮ็ดอีหยังอยู่ไสแล้วสองคนนี่
อ้าว
ขอเดชะพายาบพลเก้าพระเจ้าค่ะ
อ้าวอ้าว
เออ
เดี๋ยวนี้พวกหม่อมฉันได้นำชายโสดชายหนุ่มจากต่างเมืองมาถึงพระราชวังเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วพระองค์เอ้ย้
โอ คือว่าในเวลานี้
ครับ
พวกเจ้าเนี่ยได้นำองค์ชายเข้ามาแล้วว่าสันเถาะ
พระเจ้าค่ะ
เออเอาขั้นจังสันให้พวกเจ้านี่ไปตามเอาองค์ชายมายั่งทองพระลงแล้วนี่แล้วเอามาดไป
รับด้วยเก้าพระเจ้าค่ะ อ้าว ชายโสดชายหนุ่มที่อยู่ข้างนอกน่ะเสด็จเข้าสู่ท้องพระโรงได้เวลาแล้วเร็ว
โอ้ยมีแต่ผู้จบจบงามงามมานี่เอาเชิญเชิญลูกเชิญ
นี่ตะพูรอรอ
โอ้ โตโตโต
จากมาตะใสแน่นอนนี่เนาะ
หลายบ้านต่างเมือง มีทุกส้นสันอรดเอา
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่ พวกข้าพเจ้าเองนี่
ความสุขแก่เจ้าเถอะลูกหลา
พวกข้าพเจ้าเองนี่ก็เป็นองค์ชายจากต่างบ้านต่างเมืองที่ได้ยินอมาตย์ไทยคุณไปตีคองลองเปล่า
อืม เออ
ว่าเสด็จพ่อกับเสด็จแม่ทางเมืองสามนนี่สิจัดพิธีเลือกเนื้อคู่ให้พระธิดาทั้งเจ็ดพระองค์ไงล่ะพระเจ้าค่ะ
อืม เข้าใจตรงกันละองค์ชายเอ้ยคือมือนี้พอนี่สิจัดงานอภิเษกสมรสให้พระธิดาทั้งเจ็ดของพอพอนี่จังได้ใส่อำมาตย์ให้ขุนไปตีฆ้องร้องเป่าหาพวกเจ้านี่ละเอาจังสี่เด้อ มือนี้ได้เลิกดีย่ามดีแล้ว ให้พวกเจ้านี่ไปยืนเลี้ยงแถวงามๆเพื่อสิว่าให้พระธิดาทั้งเจ็ดนางของพอนี่เลือก เอาไส้โสดไส้นมพวกเจ้านี่ละมาเป็นครูบ้านครูข้องของพวกเขาพวกเจ้านี่สิเป็นไผก็ตามสร้างเป็นเจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์ เป็นเจ้าขุนม่นนายเป็นราชญาราษฎรก็ตามสร้างคือในเมื่อนี้พวกเจ้านี่มีสิทธิ์เท่าเทียมกันเด้อลูกเด้อเอาได้เวลาแล้วยืนเลี้ยงแถวงามๆไปลูกไป
ขอพระทัยพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่
ไปลูกละไปยืนเลี้ยงแถวกัน วิลาวัน
เจ้าค่ะเสด็จแม่
เป็นผู้ใหญ่หมู่พาน้องๆไปเลือกเบิ่งเด้อลูกละมากผู้ใดชอบผู้ใดพ่อกับแม่นี่บ่ขัดใจเด้อลูกละไปเลือกเบิ่งไปลูกลาไป
ไปล่ะไป
เจ้าค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่
เบิ่งคักๆเด้อลูกเด้อ
เลือกเบิ่งคักๆเด้อลูกลา องค์ชายมีหลายหลายนี่นะลูกเลือกเบิ่งดีๆ
อืม เบิ่งลูกเบิ่ง
ต้องเป็นผู้น้อยมูแท้แน่นอนเลย
ได้ก็ได้บาทนี่ละลูกเขยนั่น
แบบนี้เราเท่าเอ้ย
วิลาวันลูกผู้ตน เป็นคนผู้เอ่ยใหญ่
เรื่องไง
เธอมาไล่อย่างย้อนบ่ท่านกาย้อนว่าอายเดโน
โอ้ยบ่อายลูกบ่อายบ่อาย
บ่ต้องอายดอกลูกลาบ่ต้องอายเอาโลดลูกลาเอาโลด
เบิ่งเลยลูก
เอารถบ่เจ้าค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่
เลือกเบิ่งดีๆเด้อ
เลือกเบิ่งเลือกเบิ่งลูกลาเอาเลยเอาเลยลูก
เอา เอามันสุดใจเจ้าพุ่นละ
แต่เป็นสาวขึ้นใด บอกเคยไม่ใช่ใด เมื่อนี้ใจ เวลาวันสั้นบ่เศร้า โอ้ยทั้งเขินซ้ำ
เฮ้ยข้าเกินบ่ได้เด้อลูกเอ้ย
อีหลาเพิ่นเขินเพิ่นเขินน้ำแน่
ในมือกำน้ำเอาไว้ ใน เมืองจันเสือน
จังว่าจักสิเลือกเอาไผ
อุกใจเหลือเด้อพี่น้องจักสิของผู้จังใด
เบิ่งดีๆลูกเบิ่งดีๆ
หุ่นบางร่างน้อยจังสี่พระเจ้าค่ะองค์หญิง
เลือกยากแท้ มีแต่ผู้รอๆอารมณ์โอ้ยเวลาวันละ ลำบากใจอีหลี
ลูกสาวข่อย
เอาโลดลูกลาเอาโลดลูก
บ่ต้องเก้อต้องเขิน ตามสบายเลย
คันบ่เอา ก็บ่ได้ยานพ่อเพิ่นโมโห
นั่นตัว
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
ไล่พาโตมาทางละวังหัวเด้อแถวจอย
หัวแถวหนึ่งสองสามสี่ห้า
สิได้ไผละว่าบานี่เอา
เราก็แถบเว้ย
เอามาไล่พวงหน่อย สวมมือ ให้คุณ เพีย
เออ
โอ้
เอาเอา
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
ตัดสินใจ เลือกผู้นี้เป็นเคยตนอีพอนาง
อืมเอาผู้นี้ว่าตีลูก
เจ้าค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่เบิ่งลักษณะท่าทางแล้ว เป็นตนาแล้วก็แน่นดีเจ้าค่ะ
โอ้มักจังสันเอาเอาเหมาะสมลูกเหมาะสม
ลูกลาผู้ที่สองไปลูกลาไปเลือกเบิ่งเด้อลูกเด้อ
ไปเบิ้งกันหนูล่ะไป มักไผชอบไผเบิ้งดีๆลูกเลือกเบิ้งดีๆงามๆ
พันผกาขอเลือกบาง ย่างซ่องแล้วมองตาม หาองค์ชายงามงาม โฮโอโฮโอย บ่ให้อายมานอนสอน ผมเป็นล้อนผิวคำ ดำดีมีเสน
ก็จัง่ว่าข่อยว่านี่ล่ะเท่า
ห์ องค์ชายแขกมาเทไม้ตา ไว้ตั้งแต่เห็น
โอ้ องค์ใช่แขกขนาดเท่านี้
ข้องมาไหลใจแห้งเต้น เป็นเคยพ่อคน
อ๋อ
ได้แล้วได้
สอง
เออเออ
แล้ว
พันผกาเป็นคนรอง โฮโอโฮโอย ได้คู่ครองแล้วเด้อเจ้า
เอออ่ะอ่ะเหมาะสมแล้วลูกเหมาะสมแล้ว
พันผกาผู้นี้แล้วเพคะเสด็จพ่อเสด็จแม่
อืมเอา ดีแล้วลูก
ไปลูกหลาผู้สามมาในลูกไป เลือกเบิ่งเด้อลูกหลาเด้อองค์ชายยังเหลือบักหลายหนึ่งลูกหลาพากันเลือกเบิ่งคักๆ
ยังตัวทัวลูกหลายังตัวทัว
นาลีลัดนาเดินข่าวเป็นคนสามนาตามพี่
ห่วย
เลือกเอาไผ่ นอเถื่อนี่สามีน้องจัง สิใคร ละอันความรอพอเลือกใด แต่ใจต้องบ่ทันเห็น โอ้ย
โอ้ย
แน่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 
ยับไปยืนอยู่ไกลๆนะนะฮอดย่ามได้มันจะได้ตัวเมียนั่นน่ะ ว้าย
ต่อหน้าพระพักพอเด้เนี่ย
เป็นตาสั่งให้เว้ย
สำรวมในแม่ลูก
อันความรอพอเลือกใด แต่ใจต้องบ่ทันเห็น แต่ต้องจำสมยอมเลือกหนึ่งคนโอ้ยมานอนสอน ละถือมาไหลนอเดินย่อน
วนไปพุ่น
ไป มา
อยู่ไม่ได้วะ
ตั้งหลายเล่า ละตกลงเอา นอผู้นี้ของด
อ้าวี
แท้ดอกว่าไผ่
อ้าว
คือเป็นจังสั้นล่ะลูกละ
เดนอ
ได้ผู้นี่อีหลี
เอาผู้นี้ล่ะเพคะเสด็จพ่อเสด็จแม่
เป็นหยังล่ะจังเลือกเอาผู้นี้
เอาคนนี้มันหนายากหนามึนต้องเอาไปป่าเพคะเสด็จพ่อม่อมฉันเลือกผู้นี้เพคะ
โอ้เอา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 มันอยู่เด้อลูกเด้อ
มานี่อยากได้คักเป็นบ่เมีย
โอ้เนาะ
ไปยืนอยู่พ้น
ไปลูกหลาผู้ที่สี่บัดนี้ไปเลือกเบิ่งลูกไป
ไปเบิ่งคนลาไป
มากผู้ใดชอบผู้ใดก็เลือกตามใจเด้อลูกเด้อ
เพคะเสด็จแม่ ปัทมา นี้ใด เป็นคนสีบ่มีถอย ถือมาลายเดินลอยของหนุ่มจีนบ่ลอสา
โอ้
ห่วย บัดได้แท้
ยบัดใดมาคนจีนลูกสาวผู้ที่สี่นี่นะ
เอ้ยอยากได้ผัวจีนเนาะลูกเนาะมาจังหางจังมีเออเอาเหมาะสมแล้วลูก
เพคะเสด็จแม่เสด็จพ่อ
เหมาะสมเหมาะสมลูกหลาเหมาะสม นาดอนงลูกหลาผู้ที่หานี่ไปเลือกเบิ่งไปลูกหลาไป มักผู้ใดชอบผู้ใดก็ไปเลือกเบิ่งเด้อลูกหลาเด้อ
ไปลูกหลาไป เบิ่งกันนะ เบิ่งมันถั่วมันถึงแล้วลูกเด้อเบิ่งดีๆหาเอาผู้จบจบงามๆไปล่ะไป
เสด็จพ่อเสด็จแม่เพคะ หม่อมฉันรู้สึกตื่นเต้นเป็นพิเศษเลยเพคะมื้อนี้หม่อมฉันเสียดายครู
โอ้ เออเอาเอา
ไปลูกหลาไปเลือกเบิ่งไปไปลูกไป
ไปล่ะไป
ละนาดอนงเป็นคนหา ผู้หมายตาก็ยังอยู่ อยู่เมืองใดก็บ่ฮู้แต่ตรงที่สเปกหมายเดนอ
หม่อมฉันจับ
โอ้ย
หญิง
ขอจับแนะนำด้วยนะคะ
อ้าว
เป็นจังสั่นล่ะลูก
ทางนี้กับมิตรผู้หล่อๆทางนี้กับมิตรผู้ถึกใจ จักสิเลือกผู้ใด แต่คนที่เลือกไว้ก็มีอยู่แล้วล่ะเบคะ โอ้ย จับอีกเนี่ยหนึ่งนึก เสด็จพ่อเสด็จแม่เบคะผู้หมายตามอมฉันก็คือผู้นี้ล่ะเบคะ
โอ
อ้าวได้ผู้นี้บ่ลูกล่ะ
้ เออเออเอาเอาผู้นี้กับผู้นี้เหมาะสมแล้วลูกไป โอ้มาเขียนกันแต่น้อเถ่าเอ้ยบาทนี่คู่เนี่ย
ลูกหลาส่งกดผู้ที่หกน่ะไปเลือกเบิ้งไปลูกหลาไป เลือกให้มันได้คือเอื่อยเด้อลูกเด้
อืม
อ
เบิ้งคักๆคือเอื่อยเขายางไปละลูก
เบิ้งคักๆคือหมูเอื่อยเลือกเด้อลูกหลาเด้อ
อืม ไปไปเบิ้งกันละ
ส่งก็เยือง ใจคืม ใจมันซึ้ง เกือบสินาย ละแม่เอ๋ยแม่
ว่าจังไดลูกหลา
เกือบเป็นคน ต่อท้าย สิมา ตุ่ม แม่นผู้ใดเดน้อง
เหลือหลายอยู่ลูกหลาเหลือหลายอยู่เหลือหลายอยู่ลูก
ย่างเบิ้งย่างเบิ้ง
ละผู้ที่เฮานักคืน ไว้เอง เอื้อยใหญ่พากันจอง ถือมาลัยเมียงมอง โอ้ ซองดู สมุมดาน
เบิ้งลูกเบิ้ง
ละคนไหลเมืองไหลบ้าน มาดึงใจ
อ้าว
ดอกคือว่า
เอา
ย่ามาเนี่ย ห่วย
อุ้ย เอบเอบเดี๋ยวเดี๋ยวเพคะ องค์ชาย องค์ชายมานี่เป็นอีหยังเพคะ
ผมฉันปวดแอวพะยะค่ะองค์หญิง
ปวดแอว
มาไก่บ่ลูกเคยผู้นี่
ลองเอาผัว ทางพม่า
อ้าว
พุ่นน่ะแขนน่ะนะ
นอนรวมดอกหวม นาง
คล้องให้มันถือแขนเด้อลูกหลาให้มันถือแขนเด้อลูก
เว้ เฮ็ดคองคองงามงามไหมลูก
เสด็จพ่อเสด็จแม่เพคะ หม่อมฉันเอาผู้นี้ละเพคะ
เป็นหยังล่ะล่ะจังเอาผู้นี่
เดาเลิศ
โอ้ ยเนาะ
เสด็จพ่อเสด็จแม่เบคะ
ลูกสาวแต่ละ คนนี่คักอีหลี
เสด็จพ่อเสด็จแม่เบคะ
แม่งล่ะลูก
หนูเปลี่ยนครูได้ป่ะเบคะ
อ้าว เปลี่ยนจังไหนลูกหลาเลือกแล้วลูกเลือกแล้ว
เขาเดาเลิศนะคะ
ว่าเป็นหยังลูกว่าเป็นหยังแนวโมนี่มันแก้เคล็ดกันได้เออเอา
ลูกหลานโรจนา
เสด็จพ่อเสด็จแม่
หมู่เอื้อยน่ะเลือกเบิดสุขู่สุคนอะไรลูกหลาเหลือแต่เจ้านี่ผู้เดียวไปเลือกเบิ่งเด้อลูกหลาเด้อมักผู้ใดไปลูกหลา
เหลือผู้เดียวเด้อลูก
ยังแต่ผู้รอๆเนี่ยลูกหลาไปลูกหลาไปไปเลือกเบิ่ง
แต่ผู้จบจบงามงามเด้อลูกเบิ้งไปลูกไป ไปเร็ว
ไปแม่ลูกหลาลูกเร็วๆ
ธนมาศ
พระเจ้าค่ะ
องค์ชายเหลือสำนีบ่จ้าธนมาศ
เหลือซ้ำนี่แหละปฏิดาเอ้ย
มันยังหลายอยู่ดอกลูกย่างไปเบิ้งสักก้อนลูกลาไป
ยังอยู่บ่จ้านะ เหลือหลายคนอยู่
ไปลูกหลาลูกไปเบิ่งเหลือหลายลูกหลาเหลือหลายอยู่
ไปไปย่างไปเบิ้งดีๆ
ลดจะนาใจนี่วาง บ่เหลือความชายใด
คือว่าจังสั่นปะนี่เหรอ
ขออภัยเนื้อหัวอีพอนางในวันนี้
เฮ้ย
ลูกบ่มีคนตอง หัวใจ อภัยก่อน ลดจะนายังอ่อนขอผัดพ้นต่อเจ้า บิดา เงาเยาวานาง
แม่นลูกไปเบิ้งไปเดี๋ยวนี้ฮะ
ละแม่เอ๋ยแม่
ว่าจังเลยลูกหลานโรจนา
ลูกขออยู่ว่างๆจากว่างยโม บ่ดึงดันพาโล โอ้ย แต่ว่าเอา บ่ทันได้
มันฆ่าฟ้าบอกก็จะเอาอะไร
มันฆ่าหยังลูกหลานโรจนามันฆ่าหยังลูกฮะ
แนมเห็นไผบ่มีตอง ในตา แม่แต่น้อ
องค์ชายมีแต่ผู้รอรอ
ย บ่สมอยอ้อยเว้า บิดาเจ้า อย่าว่านาง โอ้ยเดนอโอ โอ โอ โอ้ยนอโอ้ยนอนั่นละนาละนา เสด็จพ่อเสด็จแม่เพคะ แต่บรจานานั้นบ่ท่านได้ถือตาต้องใจผู้ใดอยู่นี่นี่เลยเพคะเสด็จพ่อเสด็จแม่
บ่ถึกตาต้องใจ รถจะแน่ลงไปเบิงไป ไปเลือกบ้างแล้วบ่ ฮะ จังว่าบ่ถึกตาต้องใจ
เสด็จพี่ เสด็จพี่เป็นอย่างคือว่าแบบนี้ ปลูกเฮือนตามใจผู้อยู่ผูกอูตามใจผู้นอน
แม่น
รถจะหน้านี่อาจจะยังบ่ถือตาต้องใจก็ได้เสด็จพี่
คอด
ไม่ยังพอ
มึงว่าคือเฮาว่าบ่
ว่ายัง
เฮาเบิ่งอยู่เดี๋ยวนี้พ่อกับแม่ได้เขี้ยวกับลูกเดี๋ยวนี้
โอ้ย
โอ้
หัวปาก
ย
มึงระวังตรงไว้
ครับ
เลือกเบิ้งละบ่เบิ้งดีละบ่
คน
หวดเบิ้งคักละบ่สายตาเนี่ยฮะ
มาปิดตาย่านแท้
เฮ็ดแบบนี้ขายหน้าขายตาพอ เข้าใจบ่ลูก
เสด็จพ่อ
อำมาตย์หลอด
ครับ
อำมาตย์ขอบ
ครับ
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่